เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินของหวานกันบ้าง เป็นร้านเก่าแก่ที่ขายมากว่า สี่สิบ ปี นั่นก็คือไอศกรีมนมปั่น รสชาติหวานมัน ร้านดาวเด่น เดิมแต่ก่อนนั้นขายเป็นรถเข็นอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งกาญจนบุรี พอมารุ่นต่อไปก็มีการย้ายร้านมาอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นร้านที่ตั้งอยู่ปัจจุบัน แก้วนี้เป็นไอศกรีมนมปั่นตาหมี เป็นเมนูที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมาจะต้องสั่ง รับรองและรับประกันจะไม่ผิดหวัง ให้ใครกินก็ติดใจทุกราย แก้วนี้ขนาด สิบสอง ออนซ์ ราคา ห้าสิบห้า บาท ถ้าแก้วใหญ่ขนาด สิบหก ออนซ์ ราคาจะ หกสิบห้า บาท ราคาอาจจะดูสูงไปสักนิด แต่ถ้าใครได้ลองกินแล้วจะติดใจ รับรองว่าสมราคาแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย แต่ว่าผมไม่เคยสั่งนะครับ ก็สั่งกินมันอยู่เมนูเดียว ร้านนี้อาจจะไม่ได้ขายดีอะไรมากมาย หรือว่าคนลุมแย่งกันซื้อ หรือว่าต้องต่อแถวเข้าคิวกันและก็ไม่ได้ดังในโซเชียล แต่ร้านนี้อยู่ได้เพราะความอร่อยและรสชาติที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรี ก็ลองแวะมาชิมและแวะมากินกันได้ว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่ เวลาเปิดปิดร้านของที่นี่ก็จะไม่แน่นอน จะเปิดราวๆช่วงกลางวันกลางวันไปยันมืดๆถ้าใครจะมาช่วงเย็นๆค่ำๆก็ไม่ควรมาเกินเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เพราะไม่เช่นนั้นร้านอาจจะปิดได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสรรหาของอร่อยๆมาฝากกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ